มันไม่ได้อยู่ที่ชาติกำเนิดที่ฉันได้เกิดมาเป็นคนเขมรเธอได้เลิศที่ได้เกิดมาเป็นคนไทยและเธอดีเสมออะไรเงี้ยเนาะฉันได้เกิดมาเป็นคนไทยฉันดีเลิศเอ้ยฉันดีฉันสุดยอดฉันที่หนึ่งที่ฉันได้เกิดมาเป็นคนไทยมึงมันชั่วมึงมันไม่ดีมันอยู่ที่ตัวมึงมากกว่ามันไม่ได้อยู่ที่ชาติกำเนิดที่จะได้เกิดมาเป็นคนไทยหรือคนกัมพูชา ใช่ค่ะ บางคนเนี่ยกรณาไปดูในรอบบ้านตัวเองก่อน ไปดูในห้องนอนตัวเองก่อนว่ามีที่นอนดีๆนอนหรือยังมีเงินใช้ครบนะคะมีเงินเก็บครบในตู้เซฟมีทองให้แลกใส่ทุกรุ่นทุกแบบได้หรือยัง มีทุกอย่างให้กินให้นอนให้เที่ยวฉันเที่ยวฉันต้องการเอาเงินจำนวนนี้ฉันไปเที่ยวจำนวนไอ้จำนวนมากฉันต้องเก็บไว้สำรองให้ครอบครัวคนมีหรือยัง ก่อนที่คนจะมาว่าให้คนอื่นปิดด่านซะอย่าให้เขมรมันขามเกลียดมากเขมรมันไม่ดีเขมรชั่วและมึงดีหรือยังที่มึงมาตำหนิคนอื่นเนี่ยมึงดีหรือยัง มึงดีเลิศแล้วหรอที่มึงได้เกิดมาเป็นคนไทยเนี่ยฮะที่มึงมานั่งด่าเขาเจ็ดๆเนี่ยที่บ้านมีข้าวสารกินหรือยัง ฮะมีอาหารสำรองเก็บไว้น้ำท่วมกินหรือยัง ยังไม่ได้กี่วันนะคะยังไม่ได้กี่วันคิดดูดิใครที่จะออกมาร้องไห้ อ่ะนี่ค่ะ ยังไม่กี่วันเลย
ขายให้ใคร ขายให้ใคร
ขายคนกรุงเทพพี่ ขายให้ปากหมาที่มันนั่งได้เจ็ดๆนี่แหละพี่สงสารเขาไหมล่ะ ขายให้คนพวกปากหมานู่น
เขาบอกหนาวอย่าไปลงหนาวอย่าไปลง บอกไม่ฟังอ่ะ
สงสารเขาบ้างไหม
มีพ่อค้าแม่ค้าท่านไหนใจดีบ้างครับ
กูน้ำตาจะไหลอะ
ตัวมาอุดหนุนผักผมด้วย
ถามว่าใครเดือดร้อน นี่ยังเพิ่งได้1 วันนะคะ เสียงร้องจากคนไทยมาแล้วอะ แล้วถามว่าดีไหมล่ะ ที่ปะทุกันที่โยแย่งตะแคงรัวกันเนี่ยดีหรือยัง มึงอย่าคิดว่ามึงดีมึงรักประเทศชาติมึงรักแดนกำเนิดมึงรักชาติกำเนิดของมึงอ่ะมึงมาแบบปืนดิมึงมายิงกันดิที่ชายแดนอ่ะ อยากได้แต่มีปากตะโกนในบ้าน หา ข้าวกินช่ำ มึงยังไม่มีปัญญาเลยมึงมีเงินใช้ครบหรือยัง ฮะมีเงินใช้ไม่มีเงินใช้หรือยังอยู่บ้านอ่ะสำรองข้าวสารกินเก็บไว้น้ำท่วมหรือยัง เพิ่งได้1 วันเสียงร้องจากคนไทยมาแล้วฉันยังไม่ลองเลยนะคะฉันตื่นมาวันนี้เขาหุงข้าวให้กินเลย ฉันมีเงินใช้เนี่ยค่ะเป็นเขมรฉันมีเงิน ฉันยังใช้น้ำหอมดีๆอยู่ เลิศค่ะขวดละเกือบหมื่นอะ นะคะหอมมากนี่ไหม ที่มึงด่ากูเนี่ยมึงมีหรือยัง คนเราอะชาติชั่วดีอยู่ที่ตัวมันไม่อยู่ที่ชาติกำเนิดที่มึงได้เกิดมาเป็นคนไทยแล้วมึงดีเสมอไป นะคะ มึงดีเสมอไปที่ได้เกิดมาเป็นคนไทยฮุกกุเลิศ นะคะมันไม่เกี่ยวค่ะคนอย่าคิดว่าคุณรวยชายแดนที่ติดกับกัมพูชาจนกว่าเขมรอีกนะคะขี้วัวขี้ควายเต็มบานหมดเลยผิวพรรณไม่ดีเท่ากับฉันเลยจริง มันดีตรงไหน คนที่ชายแดนดีน้อย ก็คุณอยู่กรุงเทพ ที่ไม่เคยทำไรทำหน้าแหกปากตะโกนด่าคนอื่นอยู่นั่นแหละ คนที่เขาหาเช้ากินค่ำคนที่เขาเป็นมิตรกันคนที่เขารักกันเนี่ยมันก็มี คุณคิดว่าคุณเป็นคนไทยดีแล้วหรอ ดูแต่พ่อของลูกฉันแหละมันชั่วหรือมันดีอ่ะ เขาว่าวนอ่ะเคยถามลูกบ้างค่ะไหมขนาดลูกแท้ๆของมันอ่ะมันไม่เคยถามเลยว่าลูกเป็นยังไงบ้าง ถามแล้วกลัวกูขอเงินมันใช้อ่ะกูมีเงินกูเลี้ยงลูกกูได้สบายเรียนค่าเทอมเป็นแสน สบายมาก ฉันไม่เป็นแต่มันอยู่ที่จิตใจมึงเข้าใจไหมมันอยู่ที่จิตใจแล้วก็การกระทำของมนุษย์ เหมือนที่ฉันได้ยินเสียงน้องเขาพูดเมื่อกี้นั่นแหละขายให้ใคร กูร้องไห้นี่เว้ยทั้งเขาไม่ใช่คนเขมรน่ะถามว่ากูไปสมน้ำหน้าเขาไหมกูไม่สมน้ำหน้าเพราะมันอยู่ที่จิตสวยงามของฉัน มันอยู่ที่จิตใจที่สวยงามของฉันที่ฉันได้ยินที่เขาตะโกนแบบนั้นแล้วเฮ้ยทำไมกูอยากร้องไห้วะ มันอยู่ที่จิตสำนึก มันอยู่ที่คนนั้นน่ะดีหรือดีมันอยู่ที่ใจ มันไม่ได้อยู่ที่มึงได้เกิดมาเป็นคนไทยแล้วมึงดี ไล่มันกลับประเทศให้หมดซะ อย่าให้มันอยู่ กลับประเทศมึงไปแล้วเป็นไงทุกวันนี้กูก็อยู่บ้านกูแค่กูพูดภาษาไทยอะแล้วผิดด้วยเหรอ แน่จริงก็อย่าพูดภาษาไทยสิแน่จริงก็อย่าร้องเพลงไทยสิปัญญาอ่อนอีควาย คุณพิมพ์มันไม่ได้มีแต่คุณปัญญาอ่อนอ่ะกูบอกเลยปัญญาอ่อนชัดๆ แล้วประเทศไทยที่มึงเรียนอังกฤษมาเนี่ยมึงพูดภาษาอังกฤษทำพี่อะไรพูดทำไมอ่ะ ฮะ พูดทำอะไร ทำไมไม่พูดแต่ภาษาไทยไปเลยนั่งเครื่องบินอ่ะกูเห็นแต่พูดไทยแล้วพูดอังกฤษอ่ะ พูดทำไมอ่ะ เรียนภาษาอังกฤษมาทำไมอ่ะ มันไม่ได้เกี่ยวที่ต้องมาพูดภาษาไทยหรือไม่พูดภาษาไทยปัญญาอ่อน ไอคนที่แม่แบบนี้มาเนี่ยคือเป็นคนปัญญาอ่อนทั้งนั้นแหละ ปากดีมึงเน่กูอยู่เฉยๆกูจะไปด่ามึงไหมล่ะไม่ด่า ฉันไม่ได้ด่าคุณบ้าเปล่านางเฉยๆจะไปด่าคนอื่นอ่ะพ่อแม่ไม่สั่งสอนหรือไง พ่อแม่ไม่สั่งสอนอ่ะ <coughs> ไล่มันออกให้หมดเลย ไล่สิ เขากลับมาอยู่บ้านเขาใครเดือดร้อนอ่ะเขาเป็นนายจ้างที่เขาไม่มีงานทำอ่ะที่เขาไม่มีแรงงานทำงานให้เขาอ่ะ ไล่ออกให้หมดเลยอย่าให้มันทำงาน เศรษฐกิจใครอ่ะ เนี่ย คนที่พูดแบบนี้ได้ก็เป็นคนเห็นแก่ตัว ฉันไม่ได้เป็นแรงงานที่ทำในไทยแต่ฉันไม่กล้าพูดว่ะฉันอาย เขากลับหมดน่ะ ประเทศคุณก็แย่เหมือนกันแย่ตรงไหนแย่ที่ด้านเศรษฐกิจอ่ะคุณ นะคะ คนที่รวยก็รวยไปคนที่เขาต้องรอแรงงานต่างด้าวมาทำงานเนี่ย ให้มึงไปทำไหม ไม่อยากทำแรงงานต่างด้าววันละ300ไม่อยากทำแต่อยากรวยอยากรู้ อยากอยู่สบายอยากมีเงินเก็บแต่มึงไม่ทำงาน หาได้300ใช้หมด300ค่อยทำงานต่อ นี่คือคนไทย อีเหี้ยนี่มันมาทำอะไรเมืองไทยอ่ะขายตัวอีห่า คนสวยเลิศลูถึงเขาขายตัวได้ ไม่ใช่ว่าจูจูเฉยๆไปขายตัวได้ดีแล้วที่กูไปประเทศไทยขายตัวได้เพราะกูสวย ถึงกูขายได้ไง นั่งด่าคนอื่น นั่งว่าให้คนอื่น มันอยู่ที่จิตสำนึกมันไม่ได้อยู่ชาติกำเนิดกูจะบอกเลยนะ คิดใหม่ อย่ามาด่าฉันด่ามาฉันด่ากลับไม่ใช่พ่อ